ทดสอบลูกกลิ้งท่ายืน ตอนนี้ฟอร์มน้องประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ คือหลายคนยืนกลิ้งมาตั้งนานแล้วครับ แต่ก็ยังยืนไม่ได้สักทีครับ จริงๆอะมันมีเทคนิคครับ ก็เทคนิครายละเอียดถ้าที่ผมบอกก็คือเคยตัดคลิปไปแล้วนะครับ ว่ามันมีประมาณ สามสี่ ท่าครับ อย่างเซตที่หนึ่งก็คือฝึกจนหมดแรงแล้วครับ ก็คือพักประมาณสักหนึ่งนาทีครับ ต้องจับเวลาจริงครับ แล้วก็ไปเซตที่สองทันทีเลยครับ พอฝึกเซตที่สองแล้วก็คือก็คือเริ่มเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ ก็คือก็พักหนึ่งนาทีเหมือนกันครับ พักหนึ่งนาทีเสร็จแล้วก็ไปเซตที่สามทันทีเลยครับ นี่ครับว-วิธีการฝึกครับ ก็คือวิธีการพักรายละเอียดก็คือเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็คือ detail การฝึกสำคัญมากๆนะครับ บางคนพักเร็วเกินไปก็คือคุณภาพการฝึกเซตต่อไปไม่ได้ครับ เพราะว่าคือกล้ามเนื้อยังฟื้นตัวไม่ทันเลยครับ